แจ้งข่าวดีเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกหก ครับ ข่าวดีก็คือมีการลดค่าไฟฟ้าลงอีก เหลือหน่วยละ สามจุดเก้าเก้า บาทต่อหน่วยครับผม ซึ่งก็จะเริ่มในเดือนกันยายนเดือนนี้เป็นต้นไป หากบ้านใดนะครับยังไม่ได้ลดในเดือนนี้ ก็จะลดในเดือนหน้าเดือนตุลาคม หกหก แทนครับ จะลดตั้งแต่เดือนนี้จนถึงสิ้นปีครับ เดือนธันวาคม หกหก นั่นเองครับผม ข่าวดีอีกอย่างก็คือการประกาศลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลครับ ส่งผลทำให้ราคาน้ำมันดีเซลลดลงทันทีลิตรละ สอง บาท ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายน จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกหก ครับ รวมถึงเกษตรกรนะครับ เตรียมเฮนะครับ มีการชงเข้ามติครม.พักหนี้เกษตรกร ซึ่งคาดว่าจะเข้าที่ประชุมครม.ยี่สิบหก กันยายน หกหก นี้ครับ อีกทั้งยังมีการเปิดช่องยื่นกู้ธกส.ได้เพิ่มเติมอีกนะครับผมรวมถึงความคืบหน้าของเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท อาจจะเปลี่ยนจาก สี่ กิโลเมตร เป็นการใช้สิทธิ์ตามที่อยู่ในบัตรประชาชนเป็นตามอำเภอที่อยู่นะครับผมรวมถึงการเพิ่มแรงงานขั้นต่ำวันละ สี่ร้อย บาท และการลดค่าเดินทางโดยสาร รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ก็มีความคืบหน้าเพิ่มเติมครับ รายละเอียดเพิ่มเติมติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กันด้วยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ แจ้งข่าวสารเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกหก ครับเริ่มต้นข่าวสารข่าวแรกกันก่อนเลยครับ เป็นข่าวดีเกี่ยวกับมติครม.เพิ่มเติม ที่จะเป็นการลดค่าไฟฟ้านะครับลงอีกนะครับ เหลือหน่วยละ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วย ซึ่งก็จะเริ่มในเดือนกันยายนเดือนนี้เป็นต้นไป ถ้าหากเดือนนี้บิลแจ้งค่าไฟฟ้าของท่านยังไม่ลดก็จะเป็นการสมทบไปลดในเดือนหน้าเดือนตุลาคม หกหก นั่นเอง ยังไม่ต้องกังวลนะครับ มาตรการนี้ใช้ตั้งแต่เดือนนี้กันยายนจนถึงเดือนธันวาคม หกหก เลยทีเดียวครับผม ก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านทุกท่านนะครับ ข่าวดีอีกอย่างก็คือในราชกิจจานุเบกษาประกาศแล้วในการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันนะครับ ส่งผลทำให้ราคาน้ำมันดีเซลลดลงทันทีลิตรละ สอง บาทครับ มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายน จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกหก นั่นเองครับผม ทั้งนี้กรณีนี้นะครับเป็นไปตามมติของคณะรัฐมนตรีครม.นะครับที่เห็นชอบมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้แก่ประชาชนครับผม โดยจะทำให้น้ำมันดีเซลนั้นมีราคาต่ำลงนะครับ เหลือลิตรละ สามสิบ บาทนะครับแต่คือน้ำมันดีเซลอย่างเดียวนะครับ จะต่ำกว่า สามสิบ บาทต่อลิตร ซึ่งน้ำมันเบนซินนั้นก็อาจจะมีการปรับลดมาในส่วนต่อไปเป็นแก๊สโซฮอล์น้ำมันเบนซินต่างๆ ก็จะจะปรับลดในลำดับต่อไปก็รอประกาศจากรัฐบาลกันก่อนนะครับผม ซึ่งการลดน้ำมันดีเซลนี้ก็คือจะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ กันยายนจนถึงสิ้นปีนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกหก ครับข่าวต่อไปเกี่ยวกับเกษตรกรครับ เกษตรกรเตรียมเฮครับแต่มีการชงเข้ามติครม.ในการพักชำระหนี้เกษตรกร คาดว่าจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.วันที่ ยี่สิบหก กันยายน หกหก นี้ครับ อีกทั้งจะมีการเปิดช่องยื่นกู้ธกส.ได้เพิ่มเติมอีกครับผม เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน หกหก ที่ผ่านมาคุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์นะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการมาตรการพักหนี้เกษตรกร ซึ่งคาดว่าจะพักหนี้อยู่ที่ สาม ปีด้วยกันจะดำเนินการนะครับเข้าที่ประชุมครม.ซึ่งคาดว่าจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.วันที่ ยี่สิบหก กันยายน หกหก นี้นะครับผม ซึ่งการพักชำระหนี้ของเกษตรกรครั้งนี้นะครับจะแตกต่างจากอดีตคือแม้จะเข้าโครงการพักหนี้แล้วนะครับก็ยังสามารถที่จะเปิดโอกาสให้เกษตรกรนั้นยื่นกู้ก็ได้หรือจะชำระ หนี้ก็ได้นะครับโดยไม่ต้องมีการแบบ ไม่ใช่ว่าพักชำระหนี้แล้วไม่ต้องชำระก็คือถ้าหากมีเงินก็มาชำระหนี้ก่อนได้ เพื่อเป็นการลดภาระแล้วก็ยอดหนี้จะได้หมดไวๆนะครับผมอันนี้คุณจุลพันธ์ได้กล่าวไว้ครับสำหรับการพักชำระหนี้เกษตรกร สาม ปีนั้นก็คือจะรอเข้าที่ประชุมครม.คาดว่าวันที่ ยี่สิบหก กันยายน หกหก นี้จะเข้าที่ประชุมครม.แล้วก็มารอฟังข่าวดีกันนะครับผมสำหรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะครับเบื้องต้นทางคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้กล่าวเกี่ยวกับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทว่าอาจจะมีการพิจารณาในการใช้จ่ายเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทจากเดิมที่จะใช้ในรัศมี สี่ กิโลเมตรตามทะเบียนบ้านที่อยู่ตามบัตรประชาชนใช่ไหมครับก็คืออาจจะพิจารณาให้ใช้ได้ในพื้นที่อำเภอตามที่พี่อยู่บนทะเบียนบ้านหรือว่าบนบัตรประชาชนนั่นเองแต่ว่าต้องรอการพิจารณากันก่อนว่าจะมีการปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์อย่างไรนะครับอันนี้เบื้องต้นนั้นทางเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทยังไม่มีการลงทะเบียนหรือว่ากดลิงก์ลงทะเบียนใดๆก็อย่ากดลิงก์หรือว่าลงทะเบียนใดๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีการลงทะเบียนครับผมซึ่งคาดว่าอีกประมาณ สิบ วันนะครับในการดำเนินการจะทราบความชัดเจนมากขึ้นสำหรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมผมก็จะรีบมาแจ้งให้ทราบนะครับผม ทั้งนี้นะครับข่าวต่อไปก็เป็นข่าวเกี่ยวกับค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทต่อวันอันนี้ก็ยังคงรอการพิจารณาของรัฐบาลกันอยู่เพราะว่าถ้าหากเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทต่อวันนั้นก็อาจจะส่งผลกระทบกับทั้งผู้ประกอบการบริษัทที่มีการจ่ายค่าจ้างอันนี้รอความชัดเจนอีกครั้งนะครับซึ่งคาดว่าจะมีการสรุปผลแล้วก็อาจจะประกาศในช่วงของเดือนพฤศจิกายน หกหก ในการ ทราบความชัดเจนว่าจะดำเนินการอย่างไรสำหรับค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาทนะครับผมส่วนค่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนั้นนะครับคุณชยทันนะครับปลัดคณะกระทรวงคมนาคมก็เปิดเผยว่าความคืบหน้าของรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนั้นก็คือเตรียมนำร่องรถไฟฟ้าสายสีแดงสีม่วงนะครับด้านรฟมรฟทก็เตรียมนำเรื่องไปหารือกับบอร์ดก่อนนำเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพิจารณาต่อไปครับทั้งนี้บอร์ดรฟทจะเสนอให้กับบอร์ดพิจารณาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ทั้งนี้นะครับคือรฟมจะเสนอต่อบอร์ดเพื่อพิจารณาในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ต่อไปครับโดยเน้นย้ำว่าประชาชนต้องเดินทางได้อย่างสะดวกก่อนจะนำเรื่องให้นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคมนาคมพิจารณาและคาดว่าจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.คณะรัฐมนตรีอีกครั้งในเดือนตุลาคมเดือนหน้านี้นะครับผม โอเคท่านผู้ชมสำหรับการแจ้งข่าวสารเช้าวันนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกหก หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมข่าวสารอย่างไรหรือว่าท่านใดต้องการแจ้งข้อมูลต่างๆก็สามารถแจ้งกันได้ที่ใต้คลิปนะครับรวมถึงท่านใดที่มีปัญหาในการรับเงินต่างๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้ก็จะมีในส่วนของเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งถ้าใครที่เพิ่งสมัครพร้อมเพย์สิบสามหลักไปก็รอในการโอนเงินในวันที่หกตุลาคมหกหกที่จะถึงนี้นะครับผมโอเคครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังคงมีการแจ้งเตือนฝนตกกันอยู่นะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงกันด้วยครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ